ไปประกวดมิสแกรนด์สุราษฎร์ไปอย่างหงกับอย่างหมาหนูอะ
รับจ้างกินนมมันคืออะไร
พูดแล้วปวดขี้เลย สองถุงห้าบาทมึงอะไรกูเลยพี่คะเรียงแถวเลยค่ะหนูเข้าห้องคุณปองแล้ว
แม่
เราไม่กล้าเจอหน้าเธออะเราคุยผ่านทางหน้าต่างใช่ไหมหนูอะเปิดหน้าต่างแล้วก็ต้องชะโงกหัวคุยกับมันอย่างเงี้ย หนูแบบคำแรกที่หนูเปิดหน้าต่าง หนูบอกไปมันเป็น
ไหน ไม่ยกกันไหมอ่ะไม่ยกกันไหมจ๊ะทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ยกซดค่ะ เฮ้ ฮ่าฮ่าเล่นใหญ่นิดนึงเพราะแขกรับเชิญวันนี้คุณ energy เหลือล้นสวยเลิศเชิดปังดีกรีคือระดับประเทศก่อนเจอกับแขกวันนี้นะคะอยากก็เลยต้องเติมพลังด้วยเครื่องดื่มสดชื่นวันนี้ขอแบบว่าแปลงกายเป็น barista สาวสุดฮอตให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึงได้ไหม สักนิดนึงนะจ๊ะมา นี่เลยค่ะวันนี้เราจะมาเติมพลังกันให้สดชื่นด้วยเครื่องดื่มตัวนี้เลยสำหรับ เนสกาแฟ Barista Style CaramelEspresso ค่ะครั้งแรกนะคะที่เมนูคาเฟ่อย่าง CaramelEspresso มาในรูปแบบของขวดที่มีไซส์กระทัดรัดนะคะพกพาง่ายมากๆเลยเพราะว่าเนสกาแฟเนี่ยเขาคิดมาอย่างดีแล้วแล้วจะบอกเลยว่าตัวนี้รสชาติเข้มข้นนะคะกลมกล่อมหอมคาราเมลน่ากินน่ากินขนาดที่ barista ยังต้องแนะนำเลยค่ะและสำหรับสายรักสุขภาพไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะตัวนี้เป็นเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพนะคะเพราะมีรสชาติหวานน้อยแต่รสชาติของกาแฟเนี่ยยังเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมอยู่นะคะและที่สำคัญคือใช้นมแท้ค่ะพูดขนาดนี้นะคะเราก็อยากจะไปลองชิมรสชาติกันดูแล้วแต่จะไปชิมธรรมดาเนี่ยก็ไม่ใช่เราสิคะเพราะว่าเนสกาแฟเนี่ยนะคะเขา collab กับน้องวีวีโอเลตนะคะกับเพลง Taste Your Love เดี๋ยวเราจะไปเต้นไปชิมไปแล้วก็ shake ไปกันดูจ้า
ลองคบกันไหมถ้าเธอก็เหงาถ้ามีเธอนะฉันคงไม่เศร้าถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน Baby I just wanna taste your love ลองคบกันไหมมันคงจะดีต้องเป็นเธอนะต้องเป็นคนนี้ถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน Baby I just wanna taste your I just wanna taste your love.
ไม่ยกกันไหมอ่ะ ไม่ยกกันไหมจ๊ะ ไม่ยกกันไหมฉันจะพาเธอมาลองชิมกันมาโยกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมอ่ะมาโยกกันไหมจานชามพร้อมเสิร์ฟอยู่ตรงนี้เอาไหมเอาไหมอ่ะ พริกล้านเม็ดก็เผ็ดไม่สู้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องน้ำพัชรพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวคือติดตามน้องตั้งแต่ประกวดแล้วฉันว่า เอ๊ะอีชะนีน้อยคนนี้ทำไมมันเปรี้ยวซ่าจังเลยวะทำไมมันมีความแบบว่านาโอมิแคมเบลมันมีความแบบว่าไทล่าแบงค์ <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
คนสวย
นี่แน่ตัวจริงคือสวยกว่าในทีวีอีกนะนี่แน่แต่ผมวันนี้กี่วันแล้วนะที่ไม่ได้สระกี่วันแล้ว
ห้าห้า
<laughs> ทำไมถึงไม่สระผม
คนประหยัด
<laughs> แต่อันนี้คือผมจริงไหม
ผมจริงสิ
<laughs> ไม่เพราะว่าหนูเป็นคนชอบใส่วิก
ใช่หนูเป็นคนชอบใส่วิกตั้ง
เจอทีไรก็ไม่ทรงเดิม
หนูใส่วิกไปเรียนตอนมหาลัย
ฮะ
ปีแรกเลยตอนนั้นหนูอยู่ปีหนึ่งแล้วแบบว่าเป็นสาวแบบพี่ก็ใจแบบเด็กสาวหัวโปกไหม
เออ ฮะ <laughs> ผมบ๊อบผมบ๊อบ
แบบเท่านี้ แล้วแบบอยากเป็นมหาลัยอยากเป็นสาวสวยใส่วิกไปเรียนวันแรกค่ะหนูใส่แบบหน้าม้าแบบเนี้ยแล้วพี่เข้าใจแบบวิกไม่ใช่ผมจริงอะแล้วแบบใส่ไปตอนเช้าสวยอะพอตอนบ่ายพันอะ
ก็ อ่า นางชอบใส่วิกแล้วทรงนี้ที่ที่ประทับใจที่สุดก็คือทรงแอฟโรไม่ใช่ว่าทุกคนจะกล้าใช้นะทรงเนี้ยแล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะรอดด้วยแต่นางรอดจ้ะ
พูดจริงพูดปลอม
เออ
สบตาสิพี่
<laughs> แล้วยังไงคือ
เปลี่ยนเรื่องเลยยังไง
เออกูเปลี่ยนเรื่องทันที
ก็เราก็ไม่เคยเห็นว่าใครใส่วิกพี่ก็จะไหมเรามีความรู้สึกว่าไม่มีใครทำผมทรงนี้ได้เพราะว่าผมเราน้อยอะไรอย่างเงี้ยพี่เลี้ยงเราก็ถามเราว่าอยากลองใส่วิกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าบ้าบอจริง
ตอนนั้น เออ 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 บ้า
บ้าบอ
เออ
ได้หนูได้อยู่แล้วหนูแอฟโฟเนี่ยมีตกใจนิดนึงที่แบบว่าลองไหมก็แบบว่าหยิบขึ้นมาตะนันใส่เลยค่ะ
เออ คือเป็นอะไรที่ติดตาตรึงใจ
ใช่ใส่เลย
ชาวไทยทั่วประเทศน้องน้ำเนี่ยเป็นมิสแกรนด์สองพันยี่สิบเคยคิดเคยฝันมาตั้งแต่เด็กเลยว่าเราอยากจะเป็นนางงาม
ค่ะ เราอยากเป็นไปเรื่อยค่ะ
เออ
เอาจริงแล้วเราอยากเป็นหลายอย่างแต่เราว่าเราอยากเป็นคนสวยปีแรกๆที่ดูจริงๆนะที่ดูนางงามคือพี่น้ำตาลทำไมเขาสวยจังเลยอยากอยากไปเดินสวยๆแบบนั้นบ้างแต่เราเป็นนักกีฬาอยู่ไงตอนนั้นเราวิ่งเราแบบผู้สาวเป็นผู้สาวบักบั่นผู้สาวที่แบบว่าอาจารย์ไปยึดหวีมาแล้วก็ให้เราอะไรเงี้ยเราไม่เคยหวีผมเลยเราจะหวีผมต่อเมื่อต้องหวีเท่านั้นเราเป็นคนที่แบบดำโมโท่เลยนะ
ค่ะค่ะ เออ เออ อ๋ออ๋อ
ปวดเรียกหนูว่าอีดำตับเป็ดแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่แบบทำงานแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็แบบเป็นผู้สาวขายขายตั๋วภาพยนตร์ที่โรงหนังแล้วก็มีแก๊งแม่คุณแม่แม่เขาก็แบบมาเดินแล้วเขามาจับเอวหนูอย่างเงี้ยแล้วก็มาถามว่าแล้วแบบเท่าไหร่แบบหนูเนี่ยทีมพี่บ้านพี่ไม่เคยมีหนูก็แบบได้หรออย่างเงี้ยที่แบบว่าได้หรอเขาก็เลยถามเราว่าอยากเป็นนางงามไหมคอนแทคเลยค่ะอะไรเงี้ยพี่จะให้หนูประกวดวันไหนเลย
เออ อ่า เออเออ อ่า เออ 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 เลิศ ไม่ซึ่งไม่เคยประกวดนางงามมาก่อนด้วย
ไม่เคยประกวดนางงามไปประกวดมิสแกรนด์สุราษฎร์เออครั้งแรกเลยพี่หนูคุ้มมากแบบปาร์ตี้
ค่ะ
after อะอะไรอย่างเงี้ยไปอย่างหงกับอย่างหมาหนูว่า
ค่ะค่ะ <laughs> หนูประกวดที่สุราษฎร์ก่อน
ใช่ปีสองพันสิบเก้าค่ะ
อ๋อแล้วหนูมากลับมาอีกครั้งหนึ่งในตัวแทนของระนองคือคิดว่าเราจะได้เลยไหมตอนแรก
ใช่ ต้องได้เพราะเราสวยมากแล้วกรรมการจะต้องให้คะแนนเราและเราต้องเป็นคนที่สวยที่สุด
เออ ย้อนไปในวัยเด็กของหนูนิดนึง
จ้ะ
รับจ้างกินนมมันคืออะไร
พูดแล้วปวดขี้เลย
<laughs>
ประถมปหนึ่ง
ประถมคุณเข้าใจไหมว่ามันจะมีนมโรงเรียน
ใช่
ให้เป็นซอง
ครูก็จะมาแล้วแหละให้เด็กนักเรียนยืนต่อแถวค่ะ
อ่า แจกนมใช่ไหม
แจกนมให้หยิบให้หยิบนมในในในถัง
เออ เออ
แล้วหนูก็จำได้ว่าเพื่อนก็แบบว่ากินกินไม่หมดแต่กินไม่หมดแต่ถ้ากินไม่หมดไม่ได้เรียนนะ
ต้องเป็นภาษาใต้ด้วยไหม
มึงว่ากูกินไม่หมดมึงช่วยกูที่ตา
เออ
มึงเอาเบี้ยไปตาสองถุงห้าบาทมึงเอาไงกูเลย่
แน
พี่ขาเรียงแถวเลยค่ะหนูเข้าห้องถึงฟองเดียว
อืม ได้วันหนึ่งวันกี่บาทตอนนั้น
เกือบยี่สิบบาทอ่ะ
เยอะนะ
พี่มันท้องไม่ได้เท่านั้นแล้วไง
แล้วเคยมีครูจับได้ไหมว่าเราเคยรับเอาครูรู้
ครูรู้ ครูหลังๆครูเริ่มรู้เพราะว่าหนูขี้บ่อยไง
เออ
หนูขี้บ่อย
หนูเนี่ยนอกจากอาชีพดูดนมอ่ะหนูมีทำอาชีพอะไรอีกสมัยเรียน
หนุ่ม ไปขอตังค์แม่
เออ
แบบว่าแม่แบบช่วยลงทุนให้หนูได้ไหมเพราะว่าเอาไปทำอะไรซื้อหนมปี๊บหนมขาไก่อะ
เออ
หนมขาไก่อะแล้วเด็กอะพี่ก็จะแบบมันอยากกินนะเก็บ
เออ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 
เราคิดว่ารายได้ตรงนี้เราต้องเจาะตลาดได้ดีแน่แม่ลงทุนมาให้ห้าสิบบาทหนึ่งปีพี่ขาขายดิบขายดีจนครูลากไปตีอะค่ะลูกครับลากไปทุบค่ะเพราะว่าแบบทำให้เพื่อนไม่เรียนหนังสือกินแต่ขนม
เออ
พออาจารย์โทรบอกแบบบอกแม่ใช่ไหมแบบว่าเนี่ยคุณลูกสร้างรายได้ในห้องเยอะเกินไปจนคนอื่นไม่เรียนหนังสือแล้วแม่ก็แบบว่าทำดีแล้วลูก
เออ เออ นอกจากอาชีพขายของหนูคือนักกีฬาตัว top top ของโรงเรียนเลย
อ่าเราเป็นนักกีฬาอ่าวิ่งมินิมาราธอนวิ่งแบบทางไกลเพราะแบบเป็นวิ่งของเราคือการทำงานเวลาหนูวิ่งอ่ะหนูแบบเวลาหนูซ้อมกีฬาแล้วแบบว่าหนูคิดว่าล็อตนี้หนูต้องได้เท่านี้
เออ
ล็อตนี้หนูต้องได้เท่านี้ถ้าหนูแพ้ใครนะหนูจะนอนไม่หลับกูต้องชนะมันให้ได้ทำไมกูแพ้มันตั้งบ้านเลยพี่
เออ เดี๋ยวก่อนจะถามหรือต้องถามว่าโสดไหมตอนนี้
หนูเป็นสาวโสดมาตลอดชีวิต
บ้าบอ
บ้าบอ
เออ
อะไรอะไรคือผู้ชายมากสุดคือจ้องตาค่ะ
เออ เออนี่น่ะ แต่เขาบอกว่าชอบไหลแอปพลิเคชันนี่มันยังไงปัดจนว่าไม่มีใครอยู่ใกล้คุณแล้วใช่ไหม
ก็ปัด ก็กรุณาเรียกฉันว่าสาว Tinder นะคะ
เออเจอคนถูกใจไหม
มันก็เจอมันจะมีอยู่รายหนึ่ง
อะไรหนึ่ง
เขาเป็นผู้บ่าวใจด
เอี อชาวไทยหรือว่าชาวต่าง
ชาวต่าง
ชาวต่าง
ก็คุยไปประมาณแบบก็หลายเดือนใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเธอฉันอยากเจอเธอมากเลยอะ
เออ
แล้วก็แบบว่ามันจะดีนะมันจะดีนะ
เออ <laughs> แล้วเราทำยังไง
แล้วบอกว่าเธอเป็นผู้ชายอะทำงานหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกโอเคผมแบบจะดูแล
เออ
take care คุณเองก่อนที่จะให้ฉันไปคุณก็ต้องมีแบบตั๋วเครื่องบิน
อ่า
คุณก็ต้องมีแบบที่พักพอทีเนี้ยเขาก็แบบจองมาใช่ไหมหนูแบบเมินไงเราสวย
อ่า <laughs> มันน่าจะเป็นวิธีการแบบว่าลองดูซิว่าเขาจะจะอยากเจอเราจริงๆไหม
เอาไปใช้มันได้ผล
นี่ไง
วิธีการนี้คือการขายที่ปิดการขายได้ดีที่สุด
หลอดมัน work น้ำลองแล้วคุณล่ะลองหรือยัง
น้องลอง คุณลองหรือยังแล้ว
นี่ไง คุณเนี่ยไม่ใช่แค่สเปคฝอผู้ชายไทยก็เข้าหาไม่เบา
มีแค่คนเดียวนะในชีวิตอายุยี่สิบสามปี
เออ โอ้ยมีคนเดียวก็ดีใจด้วยแล้วค่ะหนู
ชีวิตหนูไม่เคยผ่าน puppy love มาก่อนในชีวิตวิ่งมาตลอดเราไม่เคยเข้าใจความรักแบบ
อ่า
puppy love แบบชายไทยหญิงไทย
แล้วเขาเป็นคนมาจีบเราด้วย
แล้วเขามาจีบหนูค่ะหนูกลับมาจากทำงานแบบทำงานพาร์ทไทม์อะไรเสร็จใช่ไหมหนูกลับมาประมาณแบบบางทีตีสองตีสามเงี้ยเพราะแบบล้างล้างของที่โรงโรงหนังอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบจดหมายรักแบบโง่ๆ
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
เธอน่ารักมากเลยอะ
นี่แน่
เธอชื่ออะไรหรอ
เออ
เราก็อ่านก่อนแล้วสองสามวันแรกเราไม่ได้สนใจมันก็ส่งทุกวันเลยนะ
เออ เออ
ทำไมเธอไม่ตอบเราเลยล่ะ
เออ
เราอยากคุยกับเธอนะเราว่าเธอน่ารักมากเลยวันสุดท้ายกูทนไม่ไหวแล้วค่ะกูเขียนไอ้หัวใจไอ้ไอ้ไอ้การ์ดโง่ๆของมันเนี่ย
เขียนคืนตอบคืน
แล้วก็เขียนว่ามึงเป็นอะไรมึงเป็นใครมึงไม่คุยกูกูไปเลยมึงบ้าเปล่าอย่างเงี้ยหนูก็แปะหน้าห้องเลยเธออย่าเขียนอย่างนี้แปะหน้าห้องเราสิแล้วมันก็ส่งมาว่าเราไม่กล้าเจอหน้าเธออะเราคุยผ่านทางหน้าต่างใช่ไหมหนูเปิดหน้าต่างแล้วก็ต้องชะโงกหัวคุยกับมันอย่างเงี้ย
เออ
หนูแบบคำแรกที่หนูเปิดหน้าต่าง หนูเปิดไปมึงเป็นอะไร
ไหน
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงไม่ต้องส่งมาค่ะกูรำคาญกับอีผีหนูด่าอย่างนี้เลย
เออ เออ
หายเลยพี่
เงียบไปเลย
หายเลยแต่หนูก็บอกว่ามีคนไทยจีบหนูนะคะ
แล้วใน attitude เนี้ยเคยไปจีบใครไหมในชีวิต
มองเลยค่ะ
เห็นพี่ตากล้องเรารู้สึกชอบเลยมองตาปุ๊บพูดว่าอะไร
พี่ว่าหนูสวยไหม
เออ
ทำไมหัวเราะ
<laughs>
แล้วถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าไม่สวยคือเดินกลับเลยค่ะจะไม่ตามตื้อเพราะมีความรู้สึกว่าตามตื้อไปก็เท่านั้นเพราะเขาไม่ได้ชอบ
และผสมภาษาไม่ใช่ว่าโอ้เรียนเอกอิงอีกต่างหาก
ได้นิดหน่อยค่ะ
หนูจบมอะไร
หนูจบมอค่ะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะใช่
เลิศด้วยเอกภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจค่ะ
ไม่พอค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
ก็มั่นไปเลยสิคะ
มันคือความสามารถมันคือความที่เราแบบว่าตั้งใจเรียน
ต้องขอบคุณเพื่อนและอาจารย์ค่ะ
ด้วยความที่ลูกน้ำเนี่ยเขาเรียนเอกอิงแล้วเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอยากให้กำลังใจกับเด็กไทยที่รู้สึกว่าไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าเราพูดผิดสำเนียงเราไม่เป๊ะก็เลยไม่พูดก็เลยกลายเป็นว่าสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เชิญค่ะ
ไม่ตามจริงอ่ะต้องบอกก่อนเลยนะอันนี้แบบสาระเลยใช่ไหม
สาระ
นี่แบบสาระแล้วแบบจริงจังแล้วนะ
เออ อืม
แบบจริงจังแล้วนะของคุณไม่เล่นของคุณจริงใจพร้อมโอนอ่ะ
เออ
<laughs> หนูก็เลยจะบอกว่าตามจริงแล้วว่าคุณไม่ต้องแบบว่าซีเรียสหรอกว่าคุณจะพูดภาษาอังกฤษเหมือนแบบว่า native speaker เพราะว่ามึงไม่ใช่เป็นเจ้าของภาษาค่ะ
ถูกต้อง
ภาษาอังกฤษอ่ะถ้าคุณพูดไปเมื่อไหร่ถ้าคุณหัดพูดแบบลิ้นขยับ
อ่าเออ
คุณจะเก่งทันที หนูพูดตั้งแต่ว่า how to do you do อ่ะ
เออ
หนูพูดไม่รู้เรื่องหนูพูดแบบผิดแกมมาไปหมด
อืม
แต่คนที่เขาเข้าใจภาษาอังกฤษเขาจะ correct คนเองนั่นคือสิ่งที่มันเป็น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมั่นใจนะลูกนะ
นะคะ นะคะ อืมไม่ภาษาเราพูดไปเถอะ
แล้วอีกเรื่อง แล้วด้วยรูปร่างหน้าตาของเราที่มันเป็นแบบว่าแบบ exotic แบบเนี้ยตอนเด็กๆเราเคยแบบว่าโดนโดนบูลลี่หรือว่าโดนแบบว่าตัวผอมตัวดำหรืออะไรอย่างงี้มีเคยมีบ้างไหม
เราโดนมาตลอดค่ะพี่ชายหนูมันก็ยังบูลลี่หนูทุกวันนี้
เออ จนถึงวันนี้ก็ยังบูลลี่เหรอ
ใช่แต่ว่าหนูสวยไง
นี่
ตามจริงอ่ะคนโดนบูลลี่อ่ะตามมันไม่ใช่มีเฉพาะสีผิวแบบเราหรอกบางคนอ้วนก็โดนแม่งขาวสวยใช่ไหมก็โดน
อ่า เออ
แต่หนูโดนคำว่าอีดำอีเขียวอีดำตับเป็ดอีเนี่ยได้ละมึงมาล่าสุดเรียกหนูว่าอีโรฮิงญาเพิ่งขึ้นจากน้ำบวชเดี๋ยวกูลากมึงลงไปน้ำกับมึงกูเอาไหมตามจริงอ่ะเรายอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็น
อ่า
นะคะถ้าสมมุติว่าคุณแบบว่าให้คนทั้งโลกอ่ะ
มาตัดสินคุณ
มาแบบว่า impress you อ่ะแบบให้คุณแบบทำให้คุณประทับใจหรือว่าทำให้แบบว่าสวยจังเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะคุณอ่ะเดินออกนอกบ้านก้าวเดียวเปิดประตูมึงออกไปนอกบ้านก็มึงโดนคำวิจารณ์แล้ว
เออ ค่ะ หมายังเห่าเลยค่ะบางทีเดินออกไป
ใช่ หมามันยังจะกัดมึงเลยค่ะงงเลยกับคนที่แบบให้มาชื่นชมมึงโอ้โหอีผี
เป็นคำให้กำลังใจนะลูกนะไทยบูลลี่นะเดี๋ยวแปลเป็นภาษาแบบปกติให้ว่าจงภูมิใจที่เราเป็นคนแบบนี้เราสวยนี่
ใช่เป็นอย่าโกรธอย่าโกรธ ใช่ <laughs> หนูกำลังจะบอกว่าหนูโตมากับคำว่าอีเขียวอีดำอีหม้อทอด
ก็ทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหม
ได้ยินตั้งใจฟังเลย
เออ
เรียกกูสิอีดำเพราะกูดำแต่ถ้าเรียกกูว่าอีขาวเดี๋ยวกูกระโดดถีบเพราะมึงตอแหลพูดอย่างเงี้ย
เออ
แม่บอกว่าถ้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นได้อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้เพราะรู้ตัวเอง
โอ้ my god และนี่คือน้องน้ำพัชรพรค่ะ
ดีที่สุด นะคะ
วันนี้ร้านอาหารของเรานะคะมาจากร้านขมิ้นซึ่งเป็นอาหารไทยเวอร์ชันใต้ใช่ไหมเพราะพี่หยาดเนี่ยเป็นคนที่ชอบอาหารใต้ชอบคนใต้แต่ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยววันนี้ให้น้องน้ำมาชิมเราช่วยบอกหน่อยว่าอันนี้คือ original ของใต้จริงๆเลยไหม
ได้ค่ะเราแฉเขาได้เลยเหรอถ้าสมมติเขาไม่ใช่ของคนใต้
เรา ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่ยกกันไหมอ่ะ ไม่ยกกันไหมจ๊ะ ไม่ยกกันไหม
อันไหนดี
นี่เท่านั้น
ต้นตำรับ
ยำบ้านขมิ้นนะคะยำสูตรพิเศษอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำสดๆสุกกำลังพอดี
จ้ะ จ้ะ
กินคู่กับมีส่วนผสมของขมิ้นขาว
นี่
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะไม่ไม่เผ็ดเกินไม่นั้นเกินแล้วก็แบบไม่มีอะไรที่แบบว่าโดดขึ้นมาจนแบบว่ากลบกลิ่นอื่นอ่ะ
อืม นี่
อร่อยมาก
และอีกหนึ่งเมนูค่ะเขาเรียกว่ายำผักกูดกันเชียงปูแต่วันนี้เหมือนเราจะสั่งเผ็ดน้อยเบาๆไหม เนาะขออนุญาตใช้มือด้วยนี่แน่ กันเชียงปู
เรากินตามนะคะ
นะคะ อือหือ กุ้งปูคือสดแล้วเครื่องเทศคือแน่น นี่เผ็ดน้อย
ของกินคือความสุข อืม
พอได้ไหม
ได้เลย
คิดถึงบ้านเลยไหม
อยู่ในบ้านแล้ว
<laughs> อีกหนึ่งเมนูที่พี่หยาดชอบมากก็คือแกงปูใบชะพู
จ้ะ
ชอบมากเป็นคนชอบกินขนมจีน
จ้ะ
แล้วอันนี้เขาจะให้เป็นเส้นหมี่มาอย่างนี้ค่ะคุณ มันจะมีความ หวานมันอะปูก็คือปูใบชะพลูก็คือใบชะพลู
นี่นะจ๊ะ
อือหือ
จะไม่เกรงใจแล้วนะจ๊ะ
ไม่เกรงใจค่ะ อืม
อื้อหือโอ้ดี
นี่ขนาดแบบว่าเผ็ดน้อยนะแต่ยังมีความเผ็ดนิดๆเมนูที่สี่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นข้าวยำเครื่องน่าจะเป็นข้าวแล้วคลุกกับปลาทูแล้วก็มีเครื่องผัก
ดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสาม ดีไหม
ดีมาก
เอาความจริง
ดีดูสิตาไม่กระพริบเลย
อืมนี่ไง <laughs> กินแห้งๆบ้างแล้วคราวนี้มาเป็นซุปบ้าง
ได้จ้ะ
อันนี้เป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวเขาเป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านเลยขอชิมของทางใต้สักหน่อยว่าเขาเป็นยังไงเนื้อปลากระพงที่แบบว่าโอ้ดูสิคะคุณ
อืม อืมโอ้ ย
มาก็ให้นะ
ก็เหลือกไปเลยสิคะตา
มันมีความเผ็ดความหอมคนละอย่างกันอร่อยมาก อือหือ ยอดเยี่ยมนะ
มัน มันแหมทำเลยอ่ะ
เออนี่
ใช่
พยักหน้าบอกว่ามึงไม่ได้กินอืมกูได้กิน
อิจฉาใช่ไหมล่ะ
<laughs> เมนูนี้ไม่รู้ว่าเป็น original อะไรของทางใต้ไหมนะแต่พี่อยากชอบกินคือยำมะม่วงเบา
อ่ะมาเลยค่ะ
เป็นคนที่ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมายำอย่างเงี้ยมันดูเก๋อะค่ะคุณแล้วมะม่วงเบาเป็นอะไรที่เปรี้ยวมากนะ
จ้ะ
อุ้ยอุ้ยขึ้นมา <laughs> sorry
โอ้ที่เขาโอเพนดีนะคะ
ยำมะม่วงเบาเก๋ๆนะคะ
อืม นี่นะจ๊ะ
จะร้องไห้ เผ็ด
เหมือนซื้อกินที่ใต้อ่ะ
เออทุกวันนี้ซื้อกินไหม <laughs> ต่อไปค่ะคุณน้ำพริกระกำมันคืออะไรอ่ะพี่แอบไม่เคยกินมันมีความแบบหอมหวานอ่ะแต่มาทำเป็นน้ำพริกคล้ายๆกับเอามะม่วงเอาอะไรมาทำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทำจริงนะขออนุญาตใช้มือนะคะ
เอาเลยเอาเลย
นี่ค่ะต้องกินอย่างนี้
นี่ ขออนุญาตนะคะ
คนใต้ชอบเนี่ยจะจะต้องมีมะเขือม่วง นี่อันนี้คือใต้ ใต้แบบ original เลยเนี่ย
อันนี้คือ
อันนี้คือสตอเผาค่ะ
ต้องแกะก่อนไหม
ไม่ต้องแกะกินเหนาะๆบ้านหนูกินเหนาะๆลองเลยพี่
ร้อนมันขมไหมอ่ะ ไม่ขมไม่ขนาดนั้นตอแหลนิดนึง เมนูต่อไปค่ะน้ำพริกเสร็จแล้วเราเข้าไปที่นี่หน่อยใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดค่ะน้องน้ำ
บ้านเราเนี่ยจะกินกุ้งแบบไม่แกะเปลือกที่หาง
จัดไป กินให้ดู
จริงๆต้องกินอย่างนี้
แล้วกินเข้าไปเลยเหรอมันไม่ติดคอใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อือหือหอมหวานมันมาก
กุ้งแบบตัวเบ้งๆเลยอ่ะ คนที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็แบบน่าจะเลิฟอันนี้มาก
ก็จัดไป
ค่ะ
น้องน้ำจ๋าหมูฮ้องค่ะลูกสาวปกติหนูกินมันไหม
จ๋า หนูกินทุกอย่างเลยพี่
อาปาก
เลิกลักเลยนะแต่คำนี้นะใหญ่เลยนะแค้นเลยนะพี่อ่า
เลิก แหมใหญ่กว่านี้ก็เคยกินมาเหอะ
เฮ้ย
เหมือนพะโล้
ใช่เหมือนพะโล้
แต่มันเป็นหมูเน้นๆอร่อยมากต่อไป
จ้ะ
กุ้งแล้วปูแล้วจะไม่หมึกมันไม่ได้อาหารทะเลมันต้องมาให้ครบ
จ้ะ จ้ะ ก็มาทุกประเภทเลยสิคะ
เออหมึกกระตอยต้มหวานค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีมาใส่กับหัวหอมอย่างนี้น่าทานมากนี่แต่ขอชิมรสชาตินิดนึง
จ้ะ ใช่ สวบ
แปลกใหม่ไม่เคยกิน
ยังไง
อร่อยมันหวานนึกว่ามันจะเค็มตอนแรกต่อไปค่ะคุณกุ้งผัดสตอสตอกับกุ้งก็คือขออนุญาต
ค่ะ
ตัวใหญ่มากพี่หยาดเพิ่งมาเคยกินสตอเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะ มันเหมือนกระถินแต่มันมันมัน advance กว่านิดนึงอ่ะมันเข้มข้นอ่ะ
ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
จัดไป
นะคะ
มากก็ให้นี่น่ะ
อร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากจริงๆ
อืม
เขาบอกว่ากุ้งผัดสตอเนี่ยเป็นเมนูที่ขายดีมากๆของทางร้านแล้วกุ้งเนี่ยสดมากเก็บขึ้นมากุ้งกำลังว่าดุกดิกดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ยจับขึ้นมาเลย
เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเป็นเรื่องเลย
จับขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว เมนูต่อไปเป็นเมนูที่น้องน้ำนี่ request เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นปลาร้าที่ทำมาจากปลาดุก
ใช่ค่ะ จ้ะ
พี่หยาดเพิ่งรู้ว่าทางภาคใต้เขาก็กินปลาร้าเหมือนกัน
กินค่ะพี่
ยิ่งกว่าใช่ไหม
ยิ่งกว่าบ้านหนูถ้ากินทั้งบ่อได้กินเลย
อือหือ
ยังไง
มีความ grill ที่แบบว่าน่าจะหมกมาอย่างดีเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องน้ำชิมจัดเลยเพราะนางเป็นคน
จ้ะ นี่นะคะ
request เมนูนี้มา นี่นะ
เอ
ได้ความเปรี้ยวได้ความหวานจากหอมมากเขาให้
อืม
อืมจงบรรยายเป็นยังไง
อร่อยมาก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 
และเมนูของคาวอันสุดท้ายคือยำไตปลาแห้ง
ไตปลาเนี่ยขึ้นชื่อทางใต้เลยนะคะ
มันคล้ายๆกับปลาทูเค็มทางภาคอีสานแล้วเอามาทรงเครื่องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้
อุ้ยเนื้อปลาแบบเบ้งๆมากเลยอ่ะ
ใช่เนี่ย
นี่นะคะ ตั้งกรุบ
มันเหมือนกับน้ำขนมจีนที่เป็นแกงไตปลาแต่อันนี้คือเนื้อปลาแน่นๆกินกับข้าวอุ่นๆอร่อยมาก
จ้ะ เนื้อเนาะ
พูดไม่ออก
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
พูดไม่ออกเลยก้างติดคอ <laughs> ค่ะ
อยากไปลองอารมณ์ใต้ๆสั่งของกินที่นี่บ้านขมิ้นนะคะ
จัดเลย เราส่งมาให้ถึงที่บ้านอย่างนี้สะดวกสบายได้กินถึงที่บ้านอาหารคาวก็คือเริ่มจะอิ่มแล้ว
ใช่ จ้ะ
อันนี้นะคะเป็นมูสขนมเบื้องฝอยทองน่ากินมาก ไม่พอเขามีเค้กมะพร้าวสดน่าทานมากๆตรงนี้อ่ะหนูจัดเลยค่ะ
จ้ะ สวบ
ชอบมากๆเลยนะขนมหวานที่ใส่กุ้งใส่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
ว้ายร่วงเนี่ย
อือหือ
มันไม่เคยกินเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
ดีมาก มูสคือนุ่มมากเนี่ยดูดิ แล้วฝอยทองก็คือห่อมาอย่างดีแล้วด้านในเหมือนจะแบบมีคาราเมลเบาๆ
อร่อยมาก เบาๆ
เพิ่มความหอม สนุกสนานบานหาไทยมากๆวันนี้ดีใจที่สุดเลยที่ได้เจอเพราะว่าชื่นชอบมากติดตามมาตั้งนานแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะชวนกันมาอีกเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ ขอพูดแล้วนะ
เออ
ขอพูดแล้วนะ <laughs>
<laughs> น้องน้ำชอบ เมนูไหนที่สุดของวันนี้ลูก
หนูชอบแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว
เลิศ
ให้เต็มร้อยเลย
อุยตายแล้วดิฉันเลือกยากจังเลย
จ้ะ
เอาที่เซอร์ไพรส์แล้วกัน
ค่ะ
อันนี้ยางมะตอยใช่ไหม <laughs> หมึกกระตอยต้มหวานเพิ่งเคยทานครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า love มากๆนะคะขอยกให้เมนูนี้ส่วนเมนูอื่นคืออร่อยอยู่แล้วของร้านขมิ้นวันนี้ขอบคุณร้านขมิ้นมากๆที่ส่งอาหารมาให้พวกเราทานนะคะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆของคุณแม่นะคะจากจานินคลอเซ็ตจ้ามีความแบบว่าหวานซ่อนเปรี้ยวนี้และที่สุดในดวงใจของดิฉันนะคะขอขอบคุณน้องน้ำพัชรพรค่ะขอบคุณมากค่ะอย่าลืมนะคะย้ำกันอีกรอบหนึ่งสำหรับคอกาแฟเนสกาแฟตอนนี้ออกโฉมใหม่นะคะมีสองรสชาติด้วยกันนั่นก็คือเนสกาแฟ
ค่ะ
barista สไตล์ CaramelEspresso ขวดสีส้มอย่างนี้และขวดสีดำนะคะสำหรับใครที่ไม่ใช่สายคาราเมลก็จัดตัวนี้เลยเนสกาแฟ barista สไตล์ americano ค่ะเอาใจคอกาแฟดำและที่สำคัญคือราคาน่ารักมากๆเพียงยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นสามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะใครชื่นชอบรสชาติไหนก็ไปลองชิมกันดูนะคะอยากชิมแล้วก็คือเข้มข้นกลมกล่อมนะคะหอมอร่อยมากๆขนาด barista เนี่ยเขายังแนะนำเลยและที่สำคัญอย่าลืมไปเต้นไป shake ไปชิมกันนะคะกับเพลง Taste Your Love ของน้อง V Violet Voltier จ้า
ลองคบกันไหมถ้าเธอก็เหงาถ้ามีเธอนะฉันคงไม่เศร้าถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน Baby I just wanna taste your love ลองคบกันไหมมันคงจะดีต้องเป็นเธอนะต้องเป็นคนนี้ถ้าเธอก็คิดเหมือนกัน Baby I just wanna taste your I just wanna taste your love อืม